ครับสวัสดีตาครับตาชื่ออะไรครับ
ชื่อเลี่ยม
ตาชื่อเลี่ยม
ครับ
ปูเลี่ยมผมเรียกตาเนาะ ตาอยู่เป็นคนบ้านอันนี้บ้านอะไรบ้าน
บ้านหนองชุด
หนองกระชุด
ครับ
ตอนนี้จะพาผมมาชมอะไรครับข้างหลังเขาเรียกอะไรครับ
นี่นะ
สถูปหรือเป็นอะไร
ดูของพ่อรอด
หลวงพ่อรอดที่เขาเก็บไว้
นั่นแหละ
เขาสร้างนานยังครับเนี่ย
โอ้สั่งจักผีแล้วรู้
ปู ตาเกิดมาก็เห็นอันนี้เลือดตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังได้มาสั่งเลย
ตายคนสร้างดา
สั่งนะ
โอ้ดี ตอนนั้นตายังหนุ่มอยู่ไหม
ตอนนั้นผมมาอยู่แล้ว40 กว่า
40 กว่าตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่
86
86ประมาณ40เกือบ50 ปีเนาะ
ครับ
เกือบ50 ปี
หลวงพ่อรอดอยู่ผมยังอยู่เลย
โอ้ตอนนั้น
หลวงพ่อรอดยังทันเสียผมยังอยู่
อ๋อตอนนั้นประมาณสัก20 กว่าไหม ตอนนั้นปู่
ตอนนั้นผมมาอยู่22 ปี
22
ผมบวชอยู่เมืองเหนือลงมา ได้มากรรมฐานหลวงพ่อรอด
อืม นี่ตาชื่ออะไรนี่
เชื่อเลี่ยม
ตาชื่อเลี่ยมนามสกุลอะไรครับ
นามสกุลสีกลาง
สีกลางสอเสือสลีหรือสอสลา สอเสือ
ตอนเสือ
เนี่ยสีครับแล้วนี่ข้างในหลังจากหลวงปู่รอด ก็ท่านเคย จำพรรษาอยู่ก็นี่เนี่ย
ที่นี่วัดทางกลางเลยนี่
วัดท่านสร้างเลย
นั่นเลย
อ๋อ
ทางน้องชุดทางบ้านดอนบ้านไผ่
บ้านดอน
บ้าน
ในดอนผวา
ดอนผวา
ผวา
บ้านไผ่
สร้างวัดบ้านดอนผวาบ้านไผ่
บ้านไผ่
วัด
น้องพลอง
หนองพลอง
ครับขันเขา
คำเทา
นี่เลย
แล้วก็หนองกระชุด
น้องชุด
ห้าวัดเลยเนี่ย
ห้าบ้าน
โอ
หลวง้พ่อรอดเนี่ยเขาสร้าง
นี่ แล้วนี่ แต่ละวัดห้าวัดนี่มี อะไรกันมีกระดูกท่าน ไหมหรือยังไงหรือว่าทำสถูปไปก็วัดหนองกระชุดทีเดียวตาพ่อรู้ไหม
มีทุกวันเลย
มีทุกวัดเลย
วัดบ้านดอนยังได้หลวงปู่
วัดบ้านดอนก็มี
มี
ครับ
บ้านไผ่ก็มี หลวงพ่อก็มี ขันเขาก็มี
มีกระดูกท่านไป ประดิษฐ์
อันนี้วัด
ไว้ตอนนี้พี่น้องเราไปเคารพสักการะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวตาพาตอนนี้มันมีสองชั้นเนาะเลยขึ้นมาชั้นสองเขากำลังทอดกฐินกำลังสนุกสนานไงใหญ่เดี๋ยวไปดูข้างในตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมไม่เคยมาเลยครับวันนี้วันที่อะไรวันที่19 พฤศจิกายน66นะครับเดี๋ยวผมก็ตาเลี่ยมเนาะ สีกลางจะไปดูข้างในว่าเป็นยังไงผมไม่เคยมาเลยครับไปดูครับไปเลยครับ ครับ โอ้หลวงพ่อเดี๋ยวผมถอดหมวกนะครับ ครับ ครับตาเข้ามาข้างในครับผม อันนี้เราอยู่ข้างบน เขาเป็นสถูปสองชั้น
เนี่ย
ข้างล่างเป็นอะไรครับข้างล่างชั้นล่างเป็นแบบไหนท่านข้างล่างเป็นชั้นหนึ่งเป็นอะไรครับพ่อ
เป็นห้องเนาะ
เป็นห้อง
พระ อยู่มาอยู่นี่
เป็นห้องนั่ง
เป็นห้องของพระ
ของพระอ๋อทีนี้ข้างบนก็ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเดินขึ้นมาครับบันไดขึ้นมาก็
อยู่น่ะ
เป็นรูปปั้นหรือรูปหล่อครับเป็นปูนหรือว่าเป็นเหล็กหล่อเป็นปูนหล่อ
เล็กรองเล็กรองสูง เล็กรองช่วยกันรอน
หล่อใช่ไหม
เนี่ย
ทำด้วยอะไรครับพ่อ สำริดไหมหรือทำด้วยทองเหลืองหรือยังไง
ทองเหลือง
เนี่ย ผมขออนุญาตจับได้ไหมครับดูจับขา อ๋อเป็นสำริดมั่งทองแต่นี่ก็กระดูกท่านเอาไว้ตรงไหนครับ
ลูกท่านอยู่ไหนเลย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในตัวนี่เนี่ย
อยู่ใน
อยู่ข้างในร่างกาย
เลย
โอเคครับโอ้วันนี้ก็เป็นบุญตาได้มาเยี่ยมชม เขาเรียกอะไรนะ <laughs> กระดูกเป็นที่ประดิษฐานเนาะกระดูกของหลวงปู่รอดซึ่งวัดสางวัดหนองกระชุดดาเอ้ยวัดหนองกระชุดเนาะ
ครับ
วันนี้ก็มีโอกาสดีครับก็ ตาต้องนั่งนี่ครับผมจะถ่ายรูปครับ ตาหันหน้ามาหาผมสักหน่อยครับ ตาหันหน้ามา ครับผมถามนิดนึงครับตา ความรู้สึกตาครับผูกพันกับหลวงปู่รอด หลวงปู่รอดเนาะหลวงพ่อพรหมสอนเนาะรอด
ผมมาสอนรอด
พรหมสอนรอด มีความรู้สึกยังไงกับท่านที่มา คือจะว่ายังไงล่ะเป็นคนสร้างวัดเนาะเราเหมือนเราก็เป็นลูกศิษย์ของ
ครับ เรา
เนาะ
เขาเป็นลูกศิษย์แล้วนะ
เนาะเราก็เป็นลูกศิษย์เนาะแล้วก็
ก็ตอนเกิดคนบ้านกฐิน
อ๋อท่านเป็นคนบ้านกฐิน
คนบ้านกฐินนี่
เกิดบ้านกฐินอ๋อ
เกิดบ้านกฐิน คือว่าตอนนั้นพอ
แล้วก็
เราน่ะนำกล้วยมาขาย
นำกล้วยมาขาย
เอากล้วย ไหลกล้วยฝูงมา
ครับบอก
ที่มันไหนก็แม่ ก็ เลยพอทางทองลุกไปรอดเลย พ่อก็เลยไปเลยจักไปอยู่ไหนชื่ออะไรก็ไม่รู้
อื ม แล้ว
เลยเรียกหลวงพ่อรอด
อ๋อนี่เป็นที่ไปที่มาของชื่อหลวงพ่อรอดนี่เนี่ย
มันนั่น นั่นเนี่ย
อ๋อ
ประวัติผมรู้ ว่าคนบ้านกฐินนี่แล้ว
อ๋อ โอ้โห โอ้เป็นอันนี้เพิ่งรู้นี่ครับเนี่ยผมไม่รู้ <laughs> ไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยอ๋อพ่อท่านมาจากที่อื่นมาแต่งงานกับท่านบ้านหลวงแม่บ้านกฐิน
เนี่ย บ้านกฐินพอหลวงพ่อเข้าทองแล้วพ่อไปเลยคนลาว
ก็ อ๋อเป็นคนลาวแต่ก่อนก็คนก็ไม่มากเนาะอพยพไปไปอพยพไปมาเนาะ
คนลาว ครับ
สมัยแต่ก่อน อ๋อท่านก็ ท่านมรณะก็เพิ่งสักช่วง
ตอนอายุผม22 ปี
22ตอนนี้
แล้ว22 ปีหลวงพ่อนี่ ผมมรณะ ผมไปบวชเมืองเหนืออยู่ปีหนึ่ง
ครับ
พอลงมา ลงมา22 ปีพอลงมาเดือน 4 เดือน 5ก็ได้เผาหลวงพ่อรอด
อืม โอเคครับโอ้
ผมยังได้กรรมฐานท่าน
อ๋อ
บ้านดอนเผาบ้านดอน
ครับ ตอนนั้นก็ยังอยู่เนาะอืมผมก็
ครับตอนนั้นลูกผม22 ปี
ครับเป็นหนุ่มๆอยู่เนาะตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นแกก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ครับ ความในชีวิตยังคนร่างใหญ่
คนร่างสูงใหญ่เนี่ย
หนูใหญ่ดำแต่ว่า
คือ
ไม่อ้วนหรอกคนผอม
เนี่ย ปู่เคยตาเคยคุยกับแกจังไหม
ไม่ได้คุยเลยได้จะเห็น
เคยจะเห็น
ไม่เห็นกัน
ได้เคยไป เคยตักบาตรอะไรจังไหมเคยตักใส่บาตร
ตอนนั้นผมยัง มันผมก็ไม่ค่อยมาวัดไทยหรอกตอน
ครับ
ท่านนี่จางนี่ผมก็ได้จะมาดู ตอนจางวัดใหม่ๆแต่จะมาดูจะไม่รู้เรื่องไหนหรอกตอน
อืม ครับ ไม่เลยตอนนั้นยังเป็นหนุ่มๆเนาะยังไม่ค่อย
ไม่สนใจไอ้หรอกตอน
สนใจ ไม่สงสัย
นี้
ก็แต่ว่าเราก็ได้ช่วยท่านสร้างอาคารหลังนี้เนาะ
ครับมันก็สารเชิมเดินน้ำจาง
โอเค ครับ
สารเชิมที่ร่วงไป
เนี่ย ครับ ขอบคุณปู่มากๆครับที่มาให้ความรู้พี่น้องมันเองจะได้เผื่อใครจะมาเคารพสักการะเนาะจะได้มาเป็นที่พึ่งทางจิตใจได้เนาะ
ครับ ให้ลองนะ
ไหนฮะ อ่า พ่อแหกครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ขอขอบคุณตาเยี่ยมสีกลาง
ครับ
คนบ้าน
วัดหนองชุด
หนอง หนองเคยชุดเนาะวันนี้ได้โอกาสดีตามาเล่าประวัติหลวงพ่อให้ฟัง นะครับว่าหลวงพ่อปู่อะไรหลวงพ่อรอดสมสรครับ
สอนรอด
ขอบ ครับผมกับตามากครับ
แต่ตอนนั้น
เล่าตา
ท่าน ตอนนั้นดังเนี่ยท่านให้เบอร์นะมา
ฮะ
ตอนนั้นท่านให้เบอร์
ให้เบอร์
ท่านยังไม่ตาย
ให้เบอร์แม่นเนี่ย
โอ้ย คนจะมอขากันนะ
เอา นี่
มันเนี่ย
โอ้แสดงว่า
ไม่เอาคนเขาไปหาท่านนะ
พูดเล่นๆนะหัวหรือปอกให้ตรงๆพูดเล่นๆแบบไม่ตั้งใจให้
พูดเป็นเล่นๆเนี่ย ไม่ตั้งใจให้แต่ว่าแม่
อ๋อ คนก็ไปตีกันเอาใช่ไหม
ปีนั้นแห่ช้างบ้านไผ่ เขียนก็หัวช้าง ช้างตัวนั้นใหญ่กว่าเขาเขียน91เบอร์เอา91มีใครเชื่อจ้ะ
<laughs> เนาะจังหวะเนาะ
ว่าท่านรู้มันเลย ใครเนาะ เอา ฝากมาถวาย ฟันไม่เข้าเลย
อืม นะ
ฟันไงก็ไม่เข้าฟักนั่นนะ
เนี่ย
ฟักที่เขาเห็นแกงกินเขาเอามาถวาย
ครับครับ ครับ
ไหวให้หลวงพ่อพ่อรับเลย ลองฟันดูไม่จะเข้าดอก
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณตาอันนี้คลังค่าครับครับ ก็ไม่ใครก็มาเขาเนาะก็มีศาลาอยู่ข้างๆโอเคครับ ขอบคุณตามากครับสวัสดีครับ